ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยาทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูพี่ออมเช่นเดิมนะคะในรายวิชาสุขศึกษานะคะในวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นในหน่วยที่สามกันแล้วนะคะนักเรียนในเรื่องของครอบครัวแล้วก็วัฒนธรรมไทยนะคะ อ่า ก็วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมาชิกที่ดีของครอบครัวแล้วก็คุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะนักเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะอ่าก็จะอยู่ในหน่วยที่สามนะคะ ต่อไปเรามาลองดูตัวชี้วัดนะคะในเรื่องของที่เราจะเรียนกันก็จะอยู่ในตัวชี้วัดพ สองจุดหนึ่ง ป สี่ทับหนึ่งนะคะอธิบายอธิบายคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนแล้วก็สมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้นั่นก็คืออธิบายอธิบายในเรื่องของอะไรคุณลักษณ์ คุณขออภัยค่ะคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนแล้วก็สมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ อ่าครูออมเชื่อว่านักเรียนนะคะกำลังกินข้าวนะคะหรือกินอิ่มๆมาใช่ไหมคะเกิดอาการอะไรคะง่วงใช่ไหมคะดังนั้นเรามาลองฟังเพลงนะคะครอบครัวสุขสันต์กันนะคะนักเรียนอ่านักเรียนจะได้ตื่นอาจจะขยับร่างกายตามไปด้วยนะคะนักเรียน อ่าเรามาลองเริ่มกันเลยนะคะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากันรักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอนรักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอนหวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดีหนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกันชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดีพี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกันช่วยแบ่ง ปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
อ่าก็จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเพลงครอบครัวสุขสันต์นะคะนักเรียนเป็นไงบ้างคะ อ่าเราจะพอเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนว่าครอบครัวสุขสันต์จะต้องเป็นอย่างไร อ่าเรามาลองเข้าในส่วนของเนื้อหากันเราของเรากันเลยนะคะนักเรียนอ่าครอบครัวแล้วก็ลักษณะของครอบครัวที่ดีนะคะ อ่าเรามาลองรู้จักคำว่าครอบครัวเดี่ยวกันก่อนนะคะนักเรียน ครอบครัวเดี่ยวเนี่ยจะหมายถึงครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวนะคะ ประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ พบมากในสังคมเมืองนะคะนักเรียนอ่าก็บางทีนะคะอาจจะมีการนะคะแบบ เข้ามาทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะนักเรียนแล้วก็สร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่นะคะนักเรียนดังนั้นก็จะพบมากในสังคมเมืองนะคะ ต่อไปครอบครัวขยายครอบครัวขยายเนี่ยก็จะหมายถึงครอบครัวที่มีสมาชิกนะคะ ในครอบครัวมีมาตั้งแต่เดิมนะคะ โดยอาจจะมีปู่ย่าตายายนะคะ แล้วก็ญาติคนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นลุงป้าน้าอานะคะ อาศัยร่วมอยู่กับพ่อแม่ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเรานะคะ พบมากได้ในสังคมชนบทนะคะ แล้วก็ชานเมืองนะคะนักเรียนอ่านักเรียนลองดูภาพสิคะว่าอบอุ่นไหมคะนักเรียน ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาหลายๆคนอบอุ่นใช่ไหมคะ อ่าในบ้านใครคะเป็นครอบครัวเดี่ยวบ้าง ยกมือขึ้น อ่าในบ้านใครเป็นครอบครัวขยายที่มีหลายๆคนมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ายกมือขึ้น อ่าครูออมเชื่อว่ามีทั้งครอบครัวขยายแล้วก็ครอบครัวเดี่ยวนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาลองดูลักษณะของครอบครัวที่ดีกันนะคะนักเรียน ก็คือหนึ่งก็คือมีความรักแล้วก็ห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะโดยอาจจะแบบพ่อแม่ตัวเรานะคะทุกคนในบ้านมีความรักนะคะห่วงใยกันดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันนะคะนักเรียนโดยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเวลาเราไม่สบายใช่ไหมคะใครดูแลคะ แม่กับพ่อใช่ไหมคะนักเรียนเขาห่วงใยเราไหม อ่าเขาก็ห่วงใยเรานะคะนักเรียนหรือเวลาพ่อแม่นักเรียนไม่สบายนะคะอาจจะปวดหัวเราอาจจะหายาให้พ่อกับแม่เราทานด้วยนะคะนักเรียนก็จะมีความรักแล้วก็ห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ สองมีความเข้าใจซึ่งกันและกันก็สมาชิกในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ตัวเราเนี่ยหรือญาติสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผยนะคะไม่ปิดบังรู้จักความฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะนักเรียนก็เราอาจจะรู้จักความคิดเห็นนะคะ อ่าฟังความคิดเห็นของพ่อของแม่นะคะเวลาเขาอาจจะเตือนอะไรเงี้ยเราก็จะต้องรับฟังนะคะนักเรียนแล้วก็เวลาเรามีปัญหานะคะนักเรียนเราต้องปรึกษาพ่อปรึกษาแม่นะคะนักเรียนไม่ปิดบังพ่อกับแม่นะคะนักเรียน อ่าครูออมขอย่อหน้าครูออมให้เล็กลงนะคะ ต่อไปเห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวมากกว่าประโยชน์ ส่วนตนนะคะนักเรียนหรือส่วนตัวเรานะคะก็สมาชิกในครอบครัวทุกคนนะคะต้องมีความเสียสละนะคะไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะนักเรียนเราสามารถทำประโยชน์ให้ครอบครัวได้นะคะนักเรียนอย่างเช่นช่วยทำความสะอาดนะคะแล้วก็ล้างจานนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะนักเรียนอ่าก็จะเป็นการช่วยเหลือครอบครัวนะคะนักเรียน ต่อไป มีความซื่อสัตย์แล้วก็ไว้วางใจกันนะคะนักเรียนก็คือสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยควรยกย่องแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเมื่อมีการขัดแย้งนะคะนักเรียนหรือมีการทะเลาะนะคะเมื่ออยู่นอกบ้านนะคะนักเรียนเราไม่ควรถกเถียงหรือว่าทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นนะคะนักเรียนเราควรที่จะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันที่บ้านนะคะนักเรียน เมื่อทำความผิดเราก็ควรพูดความจริงนะคะไม่โกหกกันนะคะนักเรียน รู้จักยอมรับผิดด้วยนะคะแล้วก็ให้อภัยแก่ผู้ที่ทำผิดนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะนักเรียนอ่ารู้จักยอมรับผิดก็อย่างเช่นเวลาเราทำอะไรผิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำไมคะนักเรียนอ่ากล้าที่ก็จะพูดความจริงใช่ไหมคะไม่โกหกนะคะนักเรียนแล้วก็เมื่อเราพูดความจริงนะคะนักเรียนเรามักที่จะได้รับการให้อภัยด้วยนะคะนักเรียน อ่า ต่อไป ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอนะคะนักเรียนก็สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยก็ควรมีเวลานะคะนักเรียนในการทำกิจกรรมร่วมกัน ก็อย่างเช่นพูดคุยแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะคะนักเรียนช่วยกันทำงานบ้านแล้วก็การที่สมาชิกในครอบครัวนะคะอ่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดความอบอุ่นแล้วก็ความสามัคคีอ่าไหนบ้านใครทานข้าวพร้อมกันบ้างคะ อ่าก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราทำร่วมกันภายในครอบครัวนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาลองดูในเรื่องของ คุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัวกันนะคะนักเรียน อ่าเรามาลองดูการปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวกันนะคะนักเรียนอ่าหนึ่งก็คือ เคารพและเชื่อฟังคำสอนของพ่อของแม่นะคะนักเรียนอ่าเคยได้ยินคำสุภาษิตที่ว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดไหมคะ อ่าก็จะใช้ได้นะคะนักเรียนก็คือการเคารพเชื่อฟังนะคะผู้ใหญ่นะคะนักเรียนก็จะสามารถทำให้เรานะคะไม่ไปเดินหลงทางหรือว่า ไปเดินในทางที่ผิดนะคะนักเรียนก็ผู้ใหญ่ก็จะมักหวังดีกับเราเสมอนะคะนักเรียนโดยเฉพาะพ่อกับแม่นะคะ อ่า สองช่วยทำงานบ้านนะคะนักเรียนอ่าก็จะเป็นการปฏิบัตินะคะที่ดีนะคะนักเรียนอ่าต่อไปก็คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะนักเรียน อ่าแล้วก็สี่ก็คือช่วยครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะรู้จักอดออมนะคะนักเรียน อ่าก็จะเป็นการปฏิบัตินะคะนักเรียนที่ดีนะคะของครอบครัว ก็ต่อไปพูดจาไพเราะสุภาพนะคะนักเรียนอ่อนหวานอ่า ต่อไปนะคะนักเรียนเจ็ดสุดท้ายก็คือปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ ต่อไปเรามาลองดูการดูแลรักษาสุขภาพและก็จิตใจของสมาชิกในครอบครัวกันก็คือหนึ่งดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจกันนะคะนักเรียนโดยสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยต้องช่วยดูแลกันนะคะในเรื่องของอะไรคะนักเรียนยกตัวอย่างนะคะการเลือกอาหารนะคะที่มีประโยชน์ให้กับคนในครอบครัวของเรานะคะการศึกษานะคะเล่าเรียนของลูกหลานนะคะการใช้จ่ายของครอบครัวนะคะก็อันนี้ก็จะทำไมคะนักเรียนเป็นการดูแลนะคะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะนักเรียน ต่อไป ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านแล้วก็บริเวณบ้านนะคะก็คือสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยควรดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนะคะนักเรียนเช่นการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะคะการทำความสะอาดบ้านทุกวันแล้วก็การปลูกต้นไม้บริเวณบ้านนะคะให้น่าอยู่นะคะนักเรียน อ่าต่อไปดูแลรักษาสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายนะคะนักเรียนก็คือการดูแลรักษานะคะสุขภาพนะคะของสมาชิกในครอบครัวนะคะจะทำได้ด้วยก็คือการชักชวนกันไปออกกำลังกายนะคะนักเรียนหรือเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดนะคะเพราะการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทำให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆนะคะได้อย่างราบรื่นอ่า ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ป่วยได้ง่ายนะคะนักเรียน อ่าแล้วก็สุดท้ายหลีกเลี่ยงงดเว้นยาเสพติดนะคะนักเรียนก็คือ สารเสพติดนะคะก็คือจะหมายถึงสารต่างๆนะคะที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยต้องการเพิ่มขึ้นมากๆนะคะนักเรียนซึ่งสารเสพติดทุกชนิดนะคะนักเรียนจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะนักเรียนดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปยุ่งกับสารเสพติดเลยนะคะเราควรที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็แนะนำให้สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดด้วยนะคะ อ่าคราวนี้เรามาลองดูในส่วนของเพื่อนของเรากันนะคะนักเรียนอ่าเรามาลองเริ่มกันในคือคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะนักเรียน อ่าเรามาลองดูเพื่อนแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะของอะไรคะนักเรียนความสัมพันธ์ของเพื่อนแล้วก็ความเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ยก็คือจะหมายถึงคนที่เราสนิทสนมนะคะคุ้นเคยกันอาจจะมีอายุเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะคะนักเรียนเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันก็ได้นะคะเพื่อนเนี่ยจะร่วมทำกิจกรรมของเรานะคะนักเรียนอ่ากิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่นด้วยกันหรือร่วมเรียนด้วยกันนะคะ อ่าเรามาลองดูลักษณะของเพื่อนที่ดีกันนะคะนักเรียน อ่าลักษณะของเพื่อนที่ดีก็คือหนึ่งอะไรคะนักเรียนมีความรักแล้วก็ความหวังดีต่อกันอย่างจริงใจนะคะก็คือไม่โกหกไม่หลอกลวงแล้วก็อะไรคะนักเรียนอ่าแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะสองไม่รู้จักชักชวนอะไรคะนักเรียน ไม่ชักชวนกันทำในสิ่งที่ผิดหรือว่าสิ่งไม่เหมาะสมนะคะนักเรียนก็คืออย่างเช่นไม่ชวนกัน อะไรคะนักเรียนหนีเรียนทดลองสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มของมึนเมานะคะนักเรียน สามมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะนี่ก็อย่างเช่นการแบ่งปันนะคะนักเรียนโดยเราอาจจะให้เพื่อนทำไมคะอ่ายืมสิ่งของอุปกรณ์การเรียนก็ได้นะคะนักเรียน สี่พูดจาสุภาพอ่อนโยนก็คือไม่พูดคำหยาบคายแล้วก็ไม่รังแกเพื่อนนะคะนักเรียน อ่าและห้าก็คือมีความเอื้อพึง ขออภัยค่ะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เช่นแบ่งขนมปังให้เพื่อนนะคะทำให้เพื่อนอะไรคะนักเรียนมีความสุขแล้วก็ยิ้มใช่ไหมคะแล้วก็ให้เพื่อนยืมอุปกรณ์การเรียนด้วยนะคะนักเรียนอ่า เรามาลองดูวิธีสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนกันนะคะนักเรียนก็คือหนึ่งพูดจาไพเราะแล้วก็แสดงกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนกับเพื่อนนะคะนักเรียนสองไม่เล่นรุนแรงหรือรังแกเพื่อนนะคะรู้จักให้อภัยนะคะแล้วก็รู้แพ้รู้ชนะนะคะสามก็คือมีน้ำใจนะคะให้ความช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่เราจะทำได้นะคะนักเรียนอ่าก็อย่างเช่นนะคะต้องการความช่วยเหลือนะคะอย่างถูกต้องก็คืออย่างเช่นช่วยอธิบายบทเรียนที่เพื่อนไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ให้เพื่อนลอกการบ้านนะคะนักเรียน อ่าแล้วก็ทำไมคะนักเรียนสี่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมคะรู้จักการให้แล้วก็การแบ่งปันนะคะนักเรียน แล้วก็ห้าก็คือให้ความช่วยเหลือนะคะดูแลเพื่อนที่บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะคะนักเรียนโดยเราอาจจะไปพบเห็นเพื่อนทำไมคะนักเรียนที่แบบกำลังเจ็บป่วยมีไข้นะคะนักเรียนเราอาจจะทำไมคะไปแจ้งครูอ่าหรือพาเพื่อนไปห้องพยาบาลนะคะนักเรียนอ่าก็จะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะคะอ่าและหกสุดท้ายก็คือรู้จักการให้อภัยผู้อื่นนะคะไม่โกรธเคืองหรือคิดแก้แค้นนะคะนักเรียน อ่าก็จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับบทเรียนของเราเรามาลองดูในส่วนของใบงานอ่าใบงานที่เจ็ดของเรากันนะคะนักเรียน ก็จะให้นักเรียนนะคะสำรวจพฤติกรรมด้านสังคมของตนเองนะคะแล้วก็กาเครื่องหมายถูกนะคะอ่าหลังข้อความนะคะที่ตรงกับพฤติกรรมของตนเองนะคะนักเรียนอ่าและกาเครื่องหมายผิดนะคะหลังข้อความที่ไม่ตรงต่อพฤติกรรมของตนเองนะคะนักเรียนอ่าก็อย่างเช่นถ้านักเรียนมีอะไรคะนักเรียนหน้าตาที่ยิ้มแย้มนักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกนะคะในตรงนะคะคำว่าตรงอ่าและในเมื่ออ่าที่นักเรียนนะคะประพฤติพฤติกรรมนะคะนักเรียนไม่ทำไมคะนักเรียน ไม่ตรงกับพฤติกรรมของตนเองก็ให้นักเรียนกาเครื่องหมายกากบาทนะคะตรงคำว่าไม่ตรงนะคะนักเรียน อ่าก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของสมาชิกที่ดีของครอบครัวแล้วก็คุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะนักเรียนเป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะแต่อาจจะเยอะสักนิดนึงนะคะนักเรียนอ่าแต่ครูออมเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะนักเรียนอ่าเหนื่อยกันหรือยังคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนครูออมก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน ก็ สวัสดีค่ะ